สวัสดีครับผมชายนะวันนี้ผมมาส่งมอบรถนะครับ เอ็ม จี ห้า รุ่น X นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ผมลดราคาให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับว่าส่วนลดเท่านี้แล้วมีอะไรที่ผมจะให้ลูกค้าบ้างนะครับเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับวันนี้ผมพามาส่งมอบรถนะครับ เอ็ม จี ห้า รุ่น X นะครับคันนี้ราคาเดิมอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะผมลดราคาให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับลดราคามาแล้วนะครับเหลือ ห้าแสน บาทนะครับค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะว่าตลาดรถมือสองนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาทนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปของ ตัว เอ็ม จี ห้า แล้วนะครับมีซันรูฟนะครับมีกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับมีระบบ i-smart สั่งการด้วยเสียงนะครับนะครับไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับ grille ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับสวยมากนะคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รุ่นนี้มีดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อผมให้ฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับรวมถึงตัวประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าแบบเต็มระบบนะครับมีระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ มีระบบ blind spot นะครับเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับกับตัว เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับรุ่นท็อปนะครับได้ตัวนี้ครับสปอยเลอร์ด้านหลังรวมถึงตัว diffuser นะครับ diffuser ตัวนี้จะเป็นมาจากโรงงานนะครับ ที่เป็นสีขาว i-smart นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับมีกล้องหลังนะเพราะว่าตัวรุ่นนี้มี กล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาให้อยู่แล้วนะครับ สวยมาก ผมให้ถาดท้ายด้วยนะครับราคานี้นะครับได้ถาดท้ายนะครับแล้วรวมถึงตัวขัดเคลือบสีนะครับเคลือบแก้วให้ครบหมดแล้วนะครับ ภายในนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อป ภายในจะเป็นเบาะหนังดำนะครับสลับกับสีแดงตรงนี้นะครับ มีแอร์หลังแล้วมีช่อง ยู เอส บี นะครับ รวมถึงเบาะเบาะตัวนี้จะพับได้แบบร้อยนะครับนี่ครับผมพาดูรายละเอียด รถคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะส่งมอบแล้ว ครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ครับ ซันรูฟนะครับ คุ้มมากนะครับรุ่นนี้ลดราคาลงมาแล้วนะครับเหลือ ห้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้ออปชันที่ค่อนข้างครบนะครับ ระบบ multifunction ครบนะครับควบคุมความเร็วนะครับระบบสั่งการด้วยเสียงหน้าจอแบบ แอล ซี ดี นะครับ นะครับแบบเต็มระบบนะครับปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่ครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยหน้าจอจะมี Navigator ให้ด้วยนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ คันนี้ นี่ครับเกียร์แบบแปด speed นะครับ Auto Hold Brake เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ Airbag หกใบนะครับรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นท็อปของตัว เอ็ม จี ห้า จะได้ Airbag หกใบนะครับ ผมพาดู ซันรูฟสวยมาก ครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ประหยัดมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ผมให้ตัวแผ่นรอง ตัวข้างล่างด้วยนะครับ กัน กันหินกันอะไรกระเด็นนะครับคันนี้ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ เอ็ม จี ห้า นะครับ รุ่น X นะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ทักผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ